เมื่อครั้งอดีตมีขุนนางมั่งคั่งผู้หนึ่งสร้างบ้านเรือนไว้หลายหลัง โดยมีเรือนแยกหลังหนึ่งไร้ซึ่งผู้อยู่พำนัก ภายในลานมีสระน้ำใสสะอาด ต้นอีโบราณ และชิงช้าแขวนอยู่บนต้นไม้ ซึ่งดึงดูดเหล่าเด็กน้อยในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก พวกเขาต่างอยากเข้าไปเล่นสนุกข้างใน ขุนนางมั่งคั่งกลับสั่งคนรับใช้ทั้งหลายให้เฝ้าเรือนแยกอย่างเข้มงวด ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าใกล้โดยเด็ดขาด ต่อมาไม่นาน เหล่าเด็กน้อยในหมู่บ้านยิ่งทวีความอยากเล่นมากขึ้น จึงปาหินใส่กระเบื้องเพื่อล่อคนรับใช้ออกไป ด้วยเจตนาจะลอบเข้าไปในลาน วันหนึ่ง คนรับใช้ถูกหินคมที่เหล่าเด็กน้อยในหมู่บ้านปามากระแทกเข้าดวงตา ขุนนางมั่งคั่งเดือดดาลยิ่งนัก จึงถอนคนรับใช้ที่เฝ้าเรือนแยกออกไปเสียเลย เพียงลั่นกลอนประตูเรือนเท่านั้น และติดประกาศว่า เรือนนี้จิ้งจอกหลีเฒ่ากลายเป็นปีศาจ ห้ามบุกรุกโดยพลการ เหล่าเด็กน้อยในหมู่บ้านล้วนคิดว่าประกาศเพื่อขู่ให้กลัวเท่านั้น จึงปีนกำแพงเข้าไป เด็ดผลต้นหวี แกว่งชิงช้า จับปลาในสระ และเล่นสนุกกันอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะรื่นเริงดังไม่ขาดสาย ขณะที่กำลังเล่นสนุกนั้น กระเบื้องหลายแผ่นได้ปลิวจากหลังคา และตกลงมาข้างกายเหล่าเด็กน้อยในหมู่บ้าน พวกเขาตกใจกลัวจึงตะโกนร้องเรียกบรรดาผู้ใหญ่ในครอบครัวให้มาหา ผู้ใหญ่ทั้งหลายต่างส่งเสียงดังหาเจ้าของบ้าน เพื่อต้องการเรียกร้องค่าเสียหาย โวกเวกอยู่นาน ทันใดก็มีเสียงตะโกนแหลมสูงดังมาจากบนหลังคาหลังลาน เป็นเพียงปุถุชนทั่วไป กลับรนหาที่ตาย เมื่อกล่าวจบก็ปรากฏมีดบินสองเล่มซึ่งไม่รู้ถูกขว้างมาจากที่ใด หมุนวนอยู่กลางอากาศและบาดหลายคนบาดเจ็บ ทุกคนตื่นตระหนกเป็นอย่างยิ่งและประคองกันหลบหนีไป ภายหลังมีคนถามขุนนางมั่งคั่งว่า มีจิ้งจอกหลีเฒ่ากลายเป็นปีศาจจริงหรือ ขุนนางมั่งคั่งเพียงแต่ยิ้มไม่กล่าวตอบอันใด สุดท้ายเรื่องนี้ก็ไร้ซึ่งข้อสรุปที่แน่นอน นับแต่นั้นมาก็มิมีผู้ใดกล้าเข้าไปในเรือนนี้อีกเลย งานควรทำมิทำ พักเย็นฉ่ำสุขเบิกบาน ยามเด็กซนระราน ท่าทีพาลดุร้ายเอ่ย หัวหน้าองครักษ์ชะมด